สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือคัมภีร์ที่ชื่อว่า ภิกขุวิภังค์ถ้าจะให้พูดง่าย ๆนะครับ มันก็เหมือนกับเป็นคู่มือหรือเป็นรูบุ๊กที่เป็นรากฐานให้กับคณะสงฆ์มาเป็นพันๆปีเลย เคยลองคิดเล่น ๆ กันไหมครับว่า เฮ้ยทำยังไงนะ ชุมชนหรือองค์กรเนี่ยถึงจะอยู่รอดมาได้นานขนาดนั้น นานกว่า 2,500 ปี โอ้โห คำตอบส่วนหนึ่งนะครับ มันซ่อนอยู่ในคัมภีร์ที่เรากำลังจะมาเจาะลึกกันนี่แหละครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่กฎเฉยๆนะ แต่มันคือพิมพ์เขียวของความยั่งยืนที่น่าศึกษามากๆครับ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้าง ก็จะเริ่มตั้งแต่พระวินัยนี่แหละครับ รากฐานสำคัญของคณะสงฆ์ แล้วก็จะไปดูโครงสร้างของภิกขุวิภังค์กัน จากนั้นไฮไลท์เลย คือเรื่องปาราชิก อาบัติที่ร้ายแรงที่สุด แล้วก็มาดูภาพรวมของลำดับชั้นข้อปฏิบัติอื่น ๆ และปิดท้ายด้วยเป้าหมายที่แท้จริงของพระวินัยครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยนะครับ เรื่องของพระวินัย ซึ่งก็คือรากฐานของคณะสงฆ์หรือถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆนะครับ มันก็เหมือนกับเป็นรัฐธรรมนูญของชุมชนสงฆ์เลยก็ว่าได้ คำว่าพระวินัยปิฎกเนี่ยนะครับ ถ้าแปลตรงๆเลยก็คือตะกร้าที่รวบรวมข้อบัญญัติ หรือระเบียบวินัยต่างๆสำหรับพระภิกษุแล้วก็ภิกษุณี ซึ่งมันทำหน้าที่เหมือนเป็นกฎหมายสูงสุด เป็นรัฐธรรมนูญที่คอยกำกับดูแลชีวิตของคณะสงฆ์ทั้งหมด เพื่อให้ทุกอย่างมันดำเนินไปอย่างเรียบร้อยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ซึ่งก็ใช้กันมาเป็นพันๆปีแล้วนะครับ แล้วนี่แหละครับ คือหน้าตาของตัวคัมภีร์ภิกขุวิภังค์ของจริงเลย โห พอได้เห็นตัวอักษรโบราณแบบนี้แล้ว มันรู้สึกขลังมากเลยนะครับ มันเหมือนกับว่าเรากำลังได้สัมผัสกับประวัติศาสตร์ 2,500 กว่าปีแบบตรงๆเลย มันไม่ใช่แค่ตัวหนังสือธรรมดานะครับ แต่มันคือมรดกที่สืบทอดกันมาจริง ๆ เอาล่ะ พอเรารู้แล้วว่ามันสำคัญยังไง ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า รัฐธรรมนูญเล่มนี้เนี่ยเขาวางโครงสร้างไว้ยังไงบ้าง มันเหมือนกับการที่เรากำลังจะเข้าไปดูแบบแปลน หรือสถาปัตยกรรมของกฎระเบียบ ที่ต้องบอกว่าออกแบบมาได้น่าทึ่งมากๆเลยครับ คือในภิกขุวิภังค์เนี่ยนะครับเขาจะแบ่งออกเป็น2ส่วนหลักๆ เลย ส่วนแรกคือ มหาวิภังค์อันนี้เป็นข้อบังคับสำหรับภิกษุ หรือพระสงฆ์ฝ่ายชาย กับอีกส่วนก็คือภิกขุณีวิภังค์อันนี้ก็ตรงตัวเลยครับ เป็นของภิกษุณี แต่ว่าในการพูดคุยกันครั้งนี้นะครับ เราจะขอโฟกัสไปที่ฝั่งของมหาวิภังค์เป็นหลักนะครับ และความสุดยอดของมันอยู่ตรงนี้ครับ คือเขาไม่ได้มีแค่ข้อห้ามแบบลอยๆ ว่าห้ามทำนั่นห้ามทำนี่ไม่ใช่เลย แต่มีการจัดหมวดหมู่ไว้อย่างเป็นระบบมากๆ เหมือนกับประมวลกฎหมายสมัยใหม่เลยครับ คือมีตั้งแต่ความผิดสถานหนักสุด ที่แบบว่าไม่มีทางให้อภัยได้เลย ไล่ระดับลงไปเรื่อยๆ จนถึงข้อปฏิบัติเล็กๆ น้อยๆ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าแต่ละระดับมันเป็นยังไง และแล้วก็มาถึงส่วนที่น่าจะเรียกได้ว่าเข้มข้นที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือปาราชิก อาบัติที่ถือว่าร้ายแรงที่สุด เป็นกฎที่แบบห้ามล่วงละเมิดโดยเด็ดขาด ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดแค่ 4 ข้อเท่านั้นครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดเลย มีแค่ 4 ข้อจริง ๆ แต่มันเป็น 4 ข้อที่เด็ดขาด และสามารถเปลี่ยนชีวิตในร่มกาสาวพัสตร์ไปได้ตลอดกาลเลย คำว่าปาราชิกเนี่ยนะครับ ถ้าแปลกันตรงๆตัวเลยมันจะหมายถึงผู้พ่ายแพ้ครับ ซึ่งความหมายของมันก็คือถ้าหากภิกษุรูปไหนก็ตาม ไปล่วงละเมิดสิกขาบทในหมวดนี้เข้า ผลก็คือจะต้องขาดจากความเป็นพระภิกษุทันที และเป็นการขาดแบบถาวรเลยนะครับ คือกลับมาบวชใหม่ไม่ได้อีกเลย เป็นการตัดสินแบบอัตโนมัติเลย แล้ว 4 ข้อที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง มาดูกันครับ ข้อแรกเลยก็คือการเสพเมถุน หรือก็คือการมีเพศสัมพันธ์นั่นเอง ข้อที่ 2 คือการลักทรัพย์ หรือเอาของที่เจ้าของเขาไม่ได้ให้ ข้อที่ 3 คือการตั้งใจฆ่ามนุษย์ และข้อสุดท้ายครับ คือการไปพูดอวดอ้างคุณวิเศษที่ตัวเองไม่มีอยู่จริง หัวใจสำคัญของปาราชิกเลยนะครับ คือความเด็ดขาดของมัน ในคัมภีร์เนี่ยมีคำเปรียบเทียบที่ทรงพลังมากๆเลยครับ ท่านเปรียบไว้ว่า เหมือนต้นตาลที่ยอดด้วนแล้ว ย่อมไม่อาจงอกขึ้นได้อีก โอ้โห มันเป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยนะครับ คือมันแสดงถึงการสิ้นสุดของชีวิตในฐานะสมณะ แบบที่ไม่มีวันหวนกลับคืนมาได้อีกเลย ทีนี้นอกจากโทษที่หนักที่สุดอย่างปาราชิกที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ยนะครับ ในพระวินัยก็ยังมีการจัดลำดับชั้นของความผิดอื่น ๆ ที่ลดหลั่นกันลงมาด้วย ซึ่งตรงนี้แหละครับคือความน่าสนใจของระบบนี้ มันไม่ใช่แค่ขาวกับดำ แต่มีความละเอียดอ่อน มีขั้น มีตอนของมัน จะเห็นเลยว่าระบบนี้มันฉลาดมากนะครับ มันมีการไล่ระดับจากหนักไปเบา ลองนึกภาพตามนะครับ อย่างสังฆาทิเสสเนี่ยก็ยังถือว่าร้ายแรงอยู่นะ แต่ยังมีโอกาสให้แก้ไขได้ แค่ต้องผ่านกระบวนการของสงฆ์ก่อน คล้ายๆ กับการคุมประพฤติอะไรแบบนั้น ขยับลงมาอีกนิด เป็นนิสสัคคิยปาจิตตีย์ อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งของที่ได้มาแบบไม่ถูกต้อง ก็ต้องสละของชิ้นนั้นไปซะก่อน แล้วค่อยไปปลงอาบัติ ส่วนปาจิตตีย์นี่ก็เบาลงมาอีก เป็นความผิดเล็กๆ น้อยๆ เหมือนโดนใบสั่งอะไรแบบนั้นเลยครับ แค่ไปสารภาพกับพระรูปอื่นก็จบ ส่วนที่เหลืออย่างปาฏิเทสนียะกับเสขิยะเนี่ยจะเน้นไปที่เรื่องของมารยาทความงดงามในการปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันมากกว่าครับ พอเราฟังมาถึงตรงนี้ บางทีอาจจะรู้สึกว่า โห พระวินัยนี้มีแต่กฎ มีแต่ข้อห้ามเต็มไปหมดเลย แต่จริงๆ แล้วนะครับ เป้าหมายที่แท้จริงของพระวินัยเนี่ยมันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ คือจุดประสงค์หลักๆ เลยนะครับ ก็เพื่อสร้างชุมชนสงฆ์ที่สงบสุข แล้วก็เป็นบรรยากาศที่เกื้อกูลต่อการปฏิบัติธรรม และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ เพื่อสร้างศรัทธาและความเชื่อมั่นให้กับคนภายนอกด้วย นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย แล้วเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้นได้นะครับ มันก็เลยมีเครื่องมืออีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่า อธิกรณสมถะ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นกระบวนการ 7 อย่าง ที่เอาไว้ใช้จัดการกับข้อขัดแย้ง ข้อพิพาทต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในหมู่สงฆ์เพื่อให้ทุกอย่างมันจบลงด้วยความเป็นธรรม และการประนีประนอมกัน ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยนะคะว่า เขาให้ความสำคัญกับความสามัคคีในชุมชนมากขนาดไหน และสุดท้ายนี้นะครับ ท่ามกลางโลกของเราที่มันวุ่นวาย แล้วก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ เคยสงสัยไหมครับว่าบทเรียนจากธรรมนูญที่มีอายุกว่า 2,500 ปีฉบับนี้ มันกำลังบอกอะไรกับเราอยู่ ไม่แน่นะครับว่าหลักการที่จะสร้างความยั่งยืนที่แท้จริงเนี่ย อาจจะซ่อนอยู่ในระเบียบวินัยโบราณเหล่านี้ก็ได้ ก็อยากจะฝากให้ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับ